สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับร้าน M Japan ที่ญี่ปุ่นเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ รถไถ Mitsubishi GS23 นะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่าสวยมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ โอเคเดส มาเตมาเต ก็เริ่มเหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็สตาร์ทง่ายมาก โรตารี่นะคะคันนี้ยังสวยๆอยู่เลยค่ะ เป็นโรตารี่ขนาด 1.4 เมตรนะคะ โรตารี่นี้มาตั้งแต่ศูนย์เลยค่ะ จะเป็นโรตารี่เดิมๆของ Mitsubishi เลยนะคะ ใบนะคะ ใบพรวนดินนะคะ ยังเต็มๆอยู่เลยค่ะ ก็อาจจะมีเป็นสีขาวนะคะ ก็ยังติดๆอยู่เลยค่ะ อาจจะมีสนิมบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นรถเก่าเก็บค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูช่วงล่างกันนะคะว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง ยังแน่นดีอยู่ไหมนะคะ อันนี้เป็นทดสอบระบบช่วงล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทดสอบ PTO นะคะ ปั่นหน้า
入れな。に反対な。
อันนี้ปั่นเดินหน้าถอยหลังได้นะคะสำหรับคันนี้
これが一番早い。
อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ speed สูงสุดนะคะของโรตารี่ค่ะ
ねえ。
เดี๋ยวมาเจ๊
そうだな。
อ๋อสวิง
ああ、下にしてからか。
โรตารี่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมีระบบปรับกระบอกปรับลาดเอียงได้ค่ะ ก็เขาเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ ก็จะมีมาด้วยนะคะ เป็นกระบอกตัวนี้ ตัวรถที่จริงไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าสมรรถภาพค่ะค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แล้วก็สภาพรถดูสวยนะคะ หลังมีหลังคามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูแบบว่าบริเวณ เครื่องยนต์นะคะ ว่าโอเคไหมเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ห้องน้ำ
うん、なんかよ。
น้ำวนปกตินะคะ เครื่องยนต์นะคะยังสวยๆอยู่เลยค่ะ
俺も全然ない。開けたら出る。
อ่า
向こう行く？ある？あ、ここだけ少しある。
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว ภายนอกกันนะคะ ว่ารถเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ลูกค้าทุกท่านนะคะ ดูรีวิวสมรรถภาพรถแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ สภาพยังใหม่กริบๆอยู่เลยค่ะ ดูสังเกตนะคะ จากล้อนะคะ อันนี้เป็นล้อสีเดิมนะคะ เป็นยางดีสีเส้นเลยนะคะแทบจะไม่มีแตกลายงาเลยค่ะ เราซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ปกติรถทั่วๆไปนะคะ ที่เข้ามา ที่เป็นรถมือสองนะคะ ที่เราเคยรีวิวหลายๆคันที่ผ่านมาให้ลูกค้าดูนะคะ ก็จะเป็นยางดอกดัง เส้นหลังนะคะยังดีแต่ว่าเส้นหน้าก็จะมีแตกลายงาคือเส้นนี้นะคะคันนี้ไม่มีเส้นรอยแตกลายงาเลยค่ะ แล้วก็สีนะคะจะเป็นสีเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เป็นสี original เลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi 3 สูบนะคะ ก็ Made in Japan เรียวๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หม้อน้ำนะคะอยู่ทางด้านหน้านะคะ แบตเตอรี่นะคะเขาจะเป็นแบตเตอรี่ตัวเล็กนะคะ ขนาด 55 นะคะ ก็จะใส่บริเวณข้างหน้าตรงนี้เลยนะคะ ตัวลำตัวนะคะก็จะป้อมๆนิดนึงนะคะ กระทัดรัดค่ะ แต่ว่าขนาดแรงนะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะ สติกเกอร์นะคะยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้บริเวณช่วง control นะคะคันนี้นะคะสามารถเหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทได้ปกติเลยค่ะ ไม่ต้องเผาหัวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหลังคาไฟเบอร์นะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ ฟองน้ำนะคะยังอยู่ นะคะ แล้วก็ ทนทานนะคะ ทนแดดทนฝนได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องติดเพิ่มก็คือกันแดดกันฝนได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับชั่วโมงการใช้งานค่ะคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับชั่วโมงการใช้งานเลขสวยมากนะคะ 444 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะ มีระบบทดสอบนะคะ ระบบไฟนะคะว่ายังสามารถใช้ได้ไหมนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้ว PTO นะคะ ก็ปั่นหน้าหลังได้ปกตินะคะคันนี้เบาะนะคะยังเป็นเบาะสวยๆอยู่เลยค่ะ แล้วก็มี seat belt นะคะ ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ มีระบบควบคุมความปลอดภัยต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มปรับนะคะ ความเร็วของโรตารี่นะคะ ว่าให้ขึ้นลงช้าเร็วประมาณไหนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ปรับขับ 2 ขับ 4 นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เครื่องนะคะรถสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ยางนะคะเป็นบริดจสโตนทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวช่วง PTO ตรงนี้นะคะบริเวณช่วงหลังนะคะเป็นยังไงบ้างสำหรับกระบอกนะคะ กระบอก PTO นะคะ ก็ปั่นหน้าหลังได้นะคะ อย่างที่เราเคยรีวิวไปนะคะ มีกระบอกไฮดรอลิกนะคะ อยู่ตรงนี้อีกชั้นสามารถปรับลาดเอียงได้นะคะ ก็จะเป็นกระบอกเล็กๆ อยู่ตรงแขนตรงนี้ค่ะ เขาถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถแบบไปใส่รถตัดหญ้าได้นะคะ ไปใส่ที่ตัดหญ้าได้นะคะ ก็ไม่ต้องทำเพิ่มอะไรค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับหลังคานะคะ
あれこんな上だった
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอันนั้น
あ
แล้วก็อันนี้เขาค้างไว้นะคะในจังหวะนี้พอดีค่ะ แล้วก็โรตารี่ก็จะสามารถปรับลาดเอียงได้นะคะちょっと電気少しテスト大丈夫ウィンがเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะคะว่าระบบไฟนะคะเป็นยังไงบ้างยังสามารถใช้ได้ไหมนะคะ เพราะว่า
あ、これか。
บางคันนะคะก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่าใช้ไม่ได้ก็มีนะคะ
そう。あ、
อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายนะคะ
そうや。
โอเค
前は
ちょっと待ってก็บริเวณไฟหน้านะคะないさ
あ、前ない。
ไม่ได้
あ、前ない。ないな。そうだか。
ค่ะ ก็ไฟหน้าไม่ได้ออกนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
あ、だけど。
ค่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติこれは電気ないスタート時ではじゃ違うอ๋อไฟหน้านะคะ ออกปกตินะคะแล้วก็ไฟหน้านะคะ
いける
ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้งานได้ปกติค่ะ
?OK。
ระบบช่วงล่างแน่นๆเลยนะคะแตรดี <laughs> เครื่องดีแตรดังนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามเราก่อนนะคะ ได้ที่เบอร์ได้ที่ ID Line นะคะ 0807750148 ค่ะ ชื่อมรกตนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็มาสอบถามราคาก่อนได้ว่าถ้าลูกค้ามีงบเท่านี้อยากได้รุ่นไหนประมาณนี้ค่ะ เราก็จะแนะนำไปนะคะว่าที่ร้านมีรุ่นประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้ามีรุ่นในใจนะคะ อยากจะได้ถ้าให้ทางร้านหาให้ ก็เข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวราคานะคะก็จะอยู่ราคาของคันนี้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณใต้คลิปนี้นะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ